สวัสดีค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้มาดูสูตรครบล่าง ประจำงวดวันที่ 16 กรกฎาคม 2565 ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ ท่านผู้ชมคะ หลังจากชมคำเตือนจากทางช่องของอาจารย์แล้ว คลิปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรนะคะสูตรครบร่างของงวดที่แล้วนะคะที่ยังคงเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันแล้วก็มาดูตัวเลขนะคะ ที่เราจะได้เป็นเลขอะไรนะคะมาเริ่มดูตั้งแต่งวดที่ออก36นะคะ อันนี้เป็นสูตรครบล่างสูตรที่1อันนี้เป็นของเก่านะคะท่านผู้ชมนะมามีในตัวสูตรก็ใช้หน่วยบนบวก10ล่าง บวกหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่3บวก2คงที่มีค่าเท่ากับ x นะคะ แล้วก็ได้เท่าไหร่ก็เดินไปอย่างละ3แต้มนะคะ อันนี้นะคะตรงนี้ก็จะเป็นตัวคงที่นะคะ อาจารย์ลอกมาจากเล่มของวันที่1กรกฎาคมนะคะ เพื่อมาลงวันที่16กรกฎาคมเลยนะคะมาทั้งหมดนะ13งวดนะคะ13งวดนะคะที่เข้ามานะคะ ลองมาแกะสูตรดูงวดแรกนะคะ ตรง36แกะให้ดูสูตรแรกแล้วก็สูตรสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมนะ เพราะว่ามันเดี๋ยวอาจารย์จะวางหลายสูตรนะคะ เพื่อจะได้ตัดกันแล้วก็หาตัวเด่นเลยนะคะ ไม่ต้องวางไปครั้งทีละสูตรละสูตรแล้วให้ท่านผู้ชมไปคอยรอนะคะ ว่าเมื่อไหร่จะนั่นอีก วางไปเลยทีเดียวนะคะ ก็ใช้เวลาหน่อยนะคะ แต่ก็เอาให้มันได้ตัวเลขไปเลยนะคะตั้งแต่งวดที่ออก36นะงวดนี้เลยค่ะ เราก็ย้อนไป1งวดนะคะ1งวดก็งวดที่ออก83เนี่ยแหละค่ะเอามาทำนะคะ เรามาดูที่หน่วยบน แล้วก็10ล่างหน่วยล่าง หน่วยบนเลข5นะคะ เลข5ตัวนี้10ล่างหน่วยล่างเอา3ตัวนี้ก่อนเลยเริ่มต้น5 8 3เหมือนกันเลยนะคะ5 8 3 5 8แล้วก็3นี่นะคะ ต่อไปก็หน่วยครั้งที่3 6ตัวนี้นะคะ บวกกัน5กับ8ก็เป็น13 3บวก3เป็น6 6กับ6ก็เป็น12นะคะ2บวก2เป็น4 4บวก3เป็น7 7บวก3เป็น10 0บวก3ได้3 3บวก3เป็น6แล้ว6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12จะได้ทั้งหมด7หลักนะคะ7หลัก7หลักนี่โอกาสกันมาก็ 70% นะคะตัวเลขมากย่อมหลุดน้อยกว่าตัวเลขที่น้อยนะคะตัวเลขน้อยเดินไปบางทีงวดที่เราจะใช้มันก็หลุดแบบนี้นะคะอาจารย์ทำ7หลักมาตั้งแต่งวดที่แล้วแล้วนะคะอันนี้ของเก่าเลยนะคะแต่เราจะใช้7หลักทั้งหมด3สูตรเลยตัดกันนะคะ งวดแรกก็ออกมาที่36เนี่ยนะคะ36ก็เข้าไปเป็นงวดที่1นะคะ เดี๋ยวลองดูอีกสักงวดหนึ่งก็ได้นะคะ เพิ่งคลิปแรกของอาจารย์นะเช้าวันนี้เครื่องยังไม่ติดนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะลุยสอนหลายๆสูตรเลยนะคะใครตามทันก็ตามนะคะใครตามไม่ทันก็ไปดูทีหลังนะคะดูทีหลังทบทวนแล้วก็เลือกตัวที่ชอบเอาเองนะคะ คนเรามันชอบไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะคะ จะมาดู4จุดนะคะที่เราต้องการรู้สึกจะเป็นหน่วยครั้งที่3ประมาณนี้นะคะก็ไป10บน หน่วยบนนะคะหน่วยบนอาจารย์จำไม่ได้นะคะ หน่วยบน10ล่างหน่วยล่าง หน่วยบนนะคะ เลข8 10ล่างเลข3หน่วยล่างเลข6นะคะแล้วก็หน่วยครั้งที่3เลข7 8 3 6 7นะถูกต้องนะคะ8 3 6 7เนี่ย3จุดนี้เอามาบวกกันนะคะ8กับ3ก็เป็น11บวก6ก็เป็น7 7 2เป็น14 4บวกกับ2ก็เป็น6นะคะได้6และตัวแรกที่เป็นตัวเด่นเราก็เอา6บวก3เป็น9 9บวก3เป็น12 2บวก3เป็น5 5บวก3เป็น8แล้วก็8บวก3เป็น11แล้วเอา3บวก กับ1นะคะหรือเอา1ตัวนี้ไปบวกกับ3นะคะก็ได้4ออกมาที่92นี่นะคะเป็นงวดที่2งวดที่2แล้วนะคะ แถมอีกสักงวดหนึ่งนะคะ ตามนี้นะคะมี9 9 2แล้วก็9 9 9 2 9นะคะ9 9 2 9นะคะ9 2เป็น18นะคะ18เป็น20พอดีหมดไปนะคะ9กับ2ตัวนี้ก็บวกกันเป็น11 1บวก3เป็น4บวก3เป็น7บวก3เป็น10บวก3ได้3 3บวก3เป็น6และบวก3เป็น9ออก30นะคะพอแล้วนะคะ3งวดแล้วนะคะหลังจากนั้นอาจารย์ก็แกะมาให้ ท่านผู้ชมเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะได้57นะ57งวดที่5นี้07นะ07แล้วก็งวดที่6นะคะ03งวดที่7นี่10งวดที่8นี่58นะคะ งวดที่9นี่0กับ9งวดที่10นะคะ0กับ6 11นะคะ0กับ2แล้วก็12นี่9กับ2นะคะ9กับ2พอ ตัวเล็กไปไหมคะไม่เล็กนะเห็นชัดนะ10 13นี่6กับ1นะคะงวดที่แล้วนี่ค่ะ6กับ1นะคะเห็นไหมแต่ว่า ตรง6นี่ดับนะคะ ดับเราก็เลยเอาแค่0กับ3ดับของสายแข็งนะคะไม่ใช่ของอาจารย์นะอาจารย์เอาของสายแข็งมาของอาจารย์นะคะมีประมาณ 3-4 สูตรดับอยู่หมดเลยนะคะใครอยากดูเลขดับบนสูตรของอาจารย์ก็คอมเมนต์เข้ามานะคะเดี๋ยวอาจารย์จะลองทำให้ดูถ้าเราชนเด่นเราก็เลือกไว้แค่นั้นเองนะคะ อันนี้เราตัดออกไปก็เลยไม่ถูกนะคะสำหรับงวดที่แล้วนี่แต่มัน61นี่อาจารย์ให้ไปอยู่ข้างบนนะเนี่ยนะ ลงข้างล่างนะ สำหรับงวดนี้นะอาจารย์ว่าต้องเข้าแน่นอนนะคะเพราะว่าเลขที่อาจารย์ทำไว้มัน7ตัวนะคะ7นะไม่มี มันโนนะคะ โน3ตัว โนสูตรนี้นะคะก็จะมี0นี่1 2แน่นอนนะคะ ดูแล้วนะคะ2เจอดับ มีสูตรดับเลยนะคะที่เราหมายตาไว้ตรง2882อาจารย์ว่าโอกาสมาก็ 50-50 นะคะเพราะว่าเราต้องถ้าใครมีเวลาก็เลือกไว้เหตุผลเพราะว่าเป็นเลขมงคลนะคะต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะเป็นเลขมงคลนะเลข2เนี่ยนะคะ2คู่กับ8นะคะแต้ม10อย่างนี้นะคะ แต่สำหรับอาจารย์งวดนี้ก็จะเป็นตัวสำรองนะคะตัวจริงเดี๋ยวอาจารย์จะบอกให้นะคะว่าอาจารย์ชอบเลขไหนนะคะ ตรงนี้นะ2 3 4 1 2 3 4 5 5นะคะ number 5ไม่มีนะคะ6 7 8 9นะคะ3ตัวนี้นะคะ เนี่ยค่ะ3ตัวนี้นะคะมีสูตรติดสูตรดับหมดเลยนะคะของอาจารย์นะแต่สายแข็งอาจารย์ยังไม่ทราบนะคะณเวลานี้นะคะว่า จะเป็นเลขอะไรนะคะ สำหรับถ้าเป็นใครจะเลือกเฉพาะสูตรนี้นะคะ อาจารย์จะชอบเนี่ยค่ะมีอยู่8 7แล้วก็3นี่นะคะเนี่ยชอบอยู่ประมาณนี้นะคะ3ตัวนี้แหละนะที่อาจารย์ชอบนะคะ ชอบตัวเด่นนะแต่ยังไม่ได้จับคู่นะเนี่ยรอผลวันที่16กรกฎาคมนี้เป็นสูตรที่1นะคะใครจะแคปหน้าจอไว้ดูก่อนก็ได้นะคะ นี่ค่ะอันนี้ number no นะคะไม่มาในสูตรนี้เฉยๆนะคะที่มันเข้ามาทั้งหมด13งวดนี้จะไม่มีเลขเหล่านี้แล้วมันก็ไปเจอชนเลขดับของอาจารย์ด้วยนะคะเดี๋ยวมีเวลา จะทำให้ชมดูนะคะลองดูนะเป็นระยะยาวด้วยนะคะ ส่วนตัวนี้ก็น่าจะเป็นแหก จระเข้ฟาดหางนะคะท่านผู้ชมนะนี่ ตามนี้นะ เป็นสูตรที่1นะอาจารย์เอา8147036นะคะ มาตั้งไว้ ตรงไหนนะ ตรงนี้นะคะ จำไว้ก่อนนะคะนี่814703แล้วก็6นะคะ นี่ตั้งไว้ตรงนี้แล้วเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นสูตรที่1ของ ครบล่างนะคะครบล่างมี3สูตรนะสูตรที่1แล้วเดี๋ยวมาเรียนสูตรที่2ต่อ หาก่อนนะคะท่านผู้ชม สูตรที่2อยู่ตรงนี้นะ สูตรที่2นี้ก็ตัวสูตรก็ง่ายนะคะก็เป็นสูตรเก่าเหมือนกันนะสูตรเก่านะคะ สูตรที่2เราก็จะเอาหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่3กับบวกหน่วยครั้งที่4มีค่าเท่ากับ x นะคะได้เท่าไหร่เราก็จะบวก5บวก6บวก1บวก5บวก1แล้วก็บวก5คือได้แล้วก็เป็นตัวแทนได้แล้วก็เป็นตัวแทนนะคะเนี่ยเหมือนตัวนี้ค่ะได้อะไรแล้วก็เป็นตัวแทนนะคะแล้วเราก็บวก6มาก็ได้ แล้วก็ได้เลขอะไรเป็นตัวแทนได้เลขอะไรเป็นตัวแทนแบบนี้นะจะมีทั้งหมด7ตัวนี้เริ่มมาตั้งแต่งวดที่ออก92เลยนะคะ เราก็มาดูตรงตัวสูตรนะคะ92งวดนี้ค่ะ92ตรงนี้ค่ะย้อนไป1งวด ย้อนไป1งวด ก็มาดูนะคะ ตรง92เงามันบังนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวอาจารย์ขยับหน่อยนะคะ เดี๋ยวหน่วยล่างบวกหน่วยครั้งที่3หน่วยล่างกับหน่วยครั้งที่3แล้วก็หน่วยครั้งที่4เอาที่เดียวเลยนะคะหน่วยล่าง เลข6หน่วยครั้งที่3เลข7แล้วก็หน่วยครั้งที่4เลข9เอาแถบนี้เลยค่ะ6 7 9 6 7 9บวกกัน6กับ6ก็เป็น13เอ้ย6บวก7เป็น13 3กับ9ก็เป็น12นะคะเอา2ตัวแรกมาบวกกับ5เป็น7 7บวก6เป็น13 3บวก1เป็น4 4บวก5เป็น9 9บวก1เป็น0 0บวก5ได้5นะคะงวดแรกก็คือ92นะคะ อยู่ตรงนี้นะคะท่านผู้ชมนะต่อมา ตรง92นะเราก็เอามันดูง่ายนะคะพอเรารู้ว่าจุดอยู่ตรงไหนแล้วนะคะถ้าเราใช้ใบตรวจแบบนี้เราก็จะดู299แบบนี้นะคะ299 299 9 2ตัวเป็น18 8กับ2ก็เป็น10นะคะก็ได้0 0บวก5ได้5 5บวก6เป็น11 1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7 7บวก1เป็น8และ8บวก5เป็น13ก็ใส่เลข3นะคะออกหัวออกท้ายเลยนะคะเนี่ยหัวก้อยเลยนะคะถ้าเราเดินมาประมาณ5หลัก6หลักแบบนี้นะคะทำเป็นครบเนี่ย เดินเดินไปแล้วส่วนใหญ่จะหกล้มหมดนะคะ คือหลุดนะคะท่านผู้ชมนะหลุด บางทีก็ได้สักงวดหนึ่งนะคะงวดหนึ่งเงี้ย2งวดงวดเดียวอะไรแบบนี้นะคะพอต่อไปก็เราก็ตามไปก็หลุดนะคะ30นะคะ30อาจารย์ก็ทำสูตรใหม่ได้แล้วด้วยนะคะเป็นแค่6หลักงวดเพิ่งเป็นสูตรใหม่นะคะใหม่ล่าสุดเลยเป็นงวดแรกอาจจะเข้านะคะแต่ถ้างวดต่อไปยังไม่แน่ใจนะคะท่านผู้ชมต้องดูตัวเลขก่อนนะหลังจากที่บวกได้แล้วต้องเล็งที่ตัวเลขก่อนนะคะ ก่อนเดี๋ยวนี้มาดูจาก92มา30แล้วก็นี่มาดู92มันง่ายนะคะตรงนี้นะคะดูง่ายๆก็เลยดูซะหน่อย095แบบนี้นะคะ095ก็เป็น14นะ4บวก กับ5ก็เป็น9 9บวกกับ6ก็เป็น15 5ก็เป็นตัวแทน5บวก1เป็น6 6บวก5ก็เป็น11นะคะแล้วก็1บวก1เป็น2 2บวก5เป็น7ออกที่57ในคู่นี้นะคะ พอแล้วนะคะ3งวดแล้วทีนี้เราก็มาดูตรงที่อาจารย์ทำไว้ให้นะคะ งวดที่4นะคะออก07นะ07ก็มีตรงนี้นะคะ0กับ7งวดที่5 03อยู่ตรงนี้นะคะ งวดที่6 10อยู่นี่นะคะ แล้วก็ ขยับขึ้นไปนะคะงวดที่7นะคะ58อยู่5อยู่นี่8อยู่นี่ แล้วก็09 0อยู่นี่9อยู่นี่06นะคะ06ก็ ต่อมาก็2 02หวยออก02งวดที่11ก็ออก92 12ก็61นะคะงวดที่แล้วนะคะ61นะคะสำหรับสูตรนี้ ต่อมา นี่ค่ะเราก็มาดูงวดที่13นี่นะคะ งวดที่13เราก็จะใช้ สุดท้ายเลยค่ะ ตัวสุดท้ายสุด นี่ค่ะ หน่วยล่างหน่วยครั้งที่3และหน่วยครั้งที่4ก็1 2 2นี่นะคะ1 2แล้วก็2บวกกันเป็น5นะคะ5บวกกับ5ก็เป็น10นะคะได้เลข0แล้วเอา0บวก6ได้6นะคะ แล้วก็เอา6บวก1นะคะเป็น7 7บวก5ก็เป็น12นะคะนี่เลขตัวแทนกันนะคะ7กับ2แล้วก็2บวก1เป็น3แล้วก็3กับ8นี่ก็เป็นตัวแทนคู่กันนะคะนี่จะได้5 0 6 7 2 3 8เดี๋ยวมาดูนะคะ อาจารย์เขียนเอาไว้5 0 6 7 2 3 8นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่5 0 6 7 2 3 8ถูกต้องแล้วนะเป็นสูตรที่2อันนี้มาดูสูตรที่3หาก่อนนะอยู่ตรงไหนสูตรที่3 อาจารย์เอาที่หนีบไปนะคะถ้าไม่งั้นมันหาไม่เจอนะคะ เพราะว่า อาจารย์ทำรุดหน้าไปเยอะนะคะอาจารย์อยากจะทราบว่าตัวไหนที่มันเป็นเด่น number one นะคะ มากที่สุดแบบนี้นะคะ ต่อมาเราก็มาดูตรงนี้เลยนะคะ ตรงสูตรที่3นี่นะคะ เราก็ตามต่อเหมือนเดิมนะคะสูตรที่3นี่ก็เป็น ครบล่างนะคะใช้แสนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างมีค่าเท่ากับ x นะบวก4บวก2บวก5บวก7บวก1แล้วก็บวก4ตามนี้เลยนะคะ4 2 5 7 1 4นี่ต้องบวกเหมือนกันทุกงวดเลยนะคะเพื่อที่จะดูว่ามันเข้าไหมนะคะมันจะมีตัวเลขที่แต่ละงวดออกหรือเปล่านะคะ ตั้งแต่งวดที่ออก30นะคะ30 30เจอแล้วนะคะงวดนี้นะ30เราก็ย้อนไป1งวด ตรง92นี่นะคะมาทำเราก็เอาที่หลักแสนเลข8หน่วยบนเลข9นะคะแสนแปดหน่วยบนเลข9แล้วก็อันนี้หน่วยล่างเลข2นะคะก็ตรงนี้นะคะแสนแปดหน่วยบนเลข9หน่วยล่างเลข2นะคะบวกกัน ได้เป็น19นะคะ9บวก4ก็เป็น13 3บวก2เป็น5 5บวก5เป็น10 0บวก7ได้7 7บวก1เป็น8และ8บวก4เป็น12นะคะงวดแรกก็ออกมาที่30นะคะ ตามนี้นะคะ หัวกลางท้ายเนี่ยหัวท้ายท้ายนะคะหัวท้ายท้ายเลย หัว ก็คือ9ท้ายก็คือ8ท้ายก็คือ0นี่นะคะ9 8แล้วก็0 9คือหลักแสน8คือหน่วยบน0ก็คือหน่วยล่างบวกกันเป็น17นะคะ7บวก4ก็เป็น11 1บวก2ก็เป็น3 3บวก5ก็เป็น8 8บวก7ก็เป็น15 5บวก1เป็น6 6บวกกับ4ก็เป็น10นะคะ อันนี้เรามาดูงวดที่2นะคะก็ออกมาที่57นะอยู่ตรงนี้นะคะ57เริ่มต้นเอาสักงวดหนึ่งนะคะ หัว0ท้าย7ท้าย7 0 7 7นะคะ0 7 7 0ก็คือหลักแสน7ก็คือหน่วยบน7ตัวนี้ก็คือหน่วยล่างบวกกันเป็น14 4บวก4เป็น8บวก2เป็น10ตัวแทนก็คือเลข5บวก7ก็เป็น12 2บวก1เป็น3 3บวก4ก็เป็น7นะคะออกมาตรง0 7นี่นะ นะคะ07ต่อมานะคะดูเลยนะคะ ตัวคู่ต่อมานี่0 0 3นี่ค่ะ0330นี่แล้วก็10นี่นะคะ58นี่นะคะแล้วก็90นะคะ90แล้วก็06 02 92แล้วก็61นะคะงวดที่แล้ว61นะทีนี้เรามาดูงวดนี้ งวดนี้จะเป็นงวดที่12สำหรับสูตรนี้นะ หัวท้ายท้ายนะคะหัวก็คือหลักแสนเลข9หน่วยบนเลข7หน่วยล่างเลข1นะคะก็จะเป็น9 7 1 9 7แล้วก็1นี่ค่ะบวกกันก็เป็น17เลยนะคะ7บวก4ก็เป็น11แล้วก็เอา1บวก2เป็น3 3บวก5เป็น8นะคะ8บวก7ก็เป็น8บวกกับ7เป็น15 5บวกกับ1เป็น6นะคะ6บวกกับ4ก็เป็น10ได้7 1 3 8 5 6 0 7 1 3 8 5 6 0นะคะเป็นสูตรที่3นะคะรอผลวันที่16กรกฎาคมใครจะเลือกเป็นสูตรไปก็ได้นะคะ แต่กรณีเลือกเป็นสูตรไปต้องทราบตัวเด่นที่เป็นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะจะแล้วก็เลือกดูในนี้นะคะในที่นี้อาจารย์จะจับชนกันเลยนะคะ หวังว่ามันจะเดินต่อให้เราอีกสักงวดหนึ่งนะคะ เพราะว่ามัน อาจารย์ว่ามันก็น่าจะเดินนะ7138560นะคะ งวดที่แล้วนะมันก็เดินหมดเลยนะคะเพียงแค่ว่า เราไปตัดมันออกไปตัวเลข6นะคะตัวสำคัญนะเลข6เนี่ย เลข1นี่ก็มีสายแข็งนะสายดังด้วยนะคะ ก็ให้ดับ1เหมือนกันนะคะงวดที่แล้วเนี่ยอีกท่านหนึ่งก็ให้ดับ6นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็ชอบไปเลยนะคะเนี่ย3003อะไรก็ว่าไป นี่ค่ะ ต่อไปอันงวดเก่านะคะงวดเก่างวดก่อนนู้นนะไม่ใช่งวดนี้นะ ท่านี้เป็นอันนี้เป็นของงวดนี้นะคะเรามาดูที่ตัวชนก่อน ตัวชนตัวแรกนะคะที่อาจารย์ตั้งไว้ตรงนี้คือเลข3มาดูเลข3นะคะ ตัวนี้นะคะเลข3ก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะคะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ครบ3สูตร ก็เลข6นะคะท่านผู้ชมนะเลข6นี่ มี3ตัวนี้นะคะ3ตัวเลข6แต่งวดนี้นะคะ ส่วนตัวอาจารย์ไม่อาจารย์ของอาจารย์เองนะคะ จะดับที่6นะ เดี๋ยวดูเลข7ต่อนะคะเลข7เลข7ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะนะเพราะว่า2ตัวล่างนี่เราเอาแค่2ตัวจาก2ใน10ตัวใช่ไหมคะเราก็ต้องดูตัวที่เรา ชอบน้อยหน่อยนะคะ มันเด่นมันชนก็จริงอยู่แต่เนี่ยมันชนถึง5ตัวเลยค่ะใน3สูตรนี้มันเป็นไปไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ต้องตัดออกไปนะคะอาจจะตัดตัวที่ ออกไปก็ได้อันนี้มันก็อะไรค่ะมันก็ขึ้นสุดแล้วแต่วาสนาจริงๆนะคะ ถึงเลข7แล้วนะคะทีนี้เราดูเลข8นะส่วนเลข6อยู่ตรงนี้ค่ะท่านผู้ชมนะ6 6แล้วก็6นี่นะคะอาจารย์ ไม่ค่อยชอบนะคะจะยังไม่วงกลมไว้นะคะเอาเลข8ต่อเลยนะคะเลข8อันนี้ก็ตัวนี้ก็ค่อนข้างชอบอยู่นะคะณเวลานี้นะคะ ระหว่าง7กับ8นี่ถ้าให้อาจารย์ชอบก็ชอบ7มากกว่านะคะแต่8ก็เป็นตัวสำรองนะคะ บอกแล้วว่ามันจะไปติดเอา เลขดังนะคะเลขมงคลนะคะพูดง่ายๆคือเป็นเลขมงคลแล้วเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งเดือนมงคลด้วยนะคะท่านผู้ชม เราเป็นนักเสี่ยงโชคเราต้องรู้เรื่องพวกนี้ด้วยนะคะมันไม่แน่นะบางทีตัวที่เราชอบอย่างนี้ที่เราจับคู่มามันไม่มานะคะอาจจะมาเป็นเลขมงคลอะไรแบบนี้นะคะนะ แล้วก็ทีนี้ก็คือเลข0นะคะอยู่ตรงนี้นะคะเลข0นี่ก็ชนนะคะ เลข0นี่ก็ชนอยู่นะคะท่านผู้ชม เลข0นี่ก็อาจารย์ก็ไม่ชอบนะคะเนี่ยชอบอยู่แค่นี้นะคะ0ตัวนี้นะคะ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่มันชนนะมันชนอาจารย์ชอบ3ตัวนี้นะคะ3 7แล้วก็8นี่ค่ะสำหรับสูตรครบล่างนะคะ ทีนี้ชอบหรือไม่ชอบก็ตามเราก็เอามาจับ ให้หมดทุกตัวเลยนะคะก็คือ3 6 7 8 9 3 6 7 8 0นี่นะคะมาจับเลยนะคะ ตัวชนอยู่ตรงนี้นะคะวันที่16กรกฎาคมนี่ อาจารย์ก็จับให้นะคะเดี๋ยวอาจารย์ลดลงหน่อย นะจะให้เห็นตรงนี้นะคะ กับตรงนี้ก็คือ36นี่นะคะ36 37 38 30อยู่นี่นะคะ36 37 38 30 67 68 60 78 70แล้วก็ตัวสุดท้ายคือ80นะคะอาจารย์เบิ้ลให้นะคะคือ88 77 33นะคะ ไม่เบิ้ล00ก็66ให้นะคะ00ก็66อันนี้เบิ้ลให้เฉยๆนะคะเบิ้ลตัวนี้ค่ะ88 77แล้วก็33นี่เบิ้ลให้นะคะอยู่แถวๆนี้นะคะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูที่แต้มนะพอเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราก็จะตัดให้เหลือน้อยตัวสุดๆเลยมันอาจจะออก68 6 7 3อะไรนี่ ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะแคปเอาไว้นะคะอาจารย์ จะสอนไปตามเรื่องราวของความเป็นมาของสูตรนะคะ คราวนี้ สูตรที่เราเรียนมาแต้มนะคะแต้มล่างเนี่ย2สูตรนะคะจะชนที่360นะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ถ้าเป็น3สูตรนะคะสูตรที่3นี่อาจารย์ไม่ได้วางให้นะคะยังไม่ได้วางให้วางให้แค่2สูตรนี้ชนถึง3ตัว เพื่อให้ท่านผู้ชมนั้นมีสิทธิ์ได้เลือกนะคะตัวเด่นๆหลายๆตัวนะคะ แล้วทีนี้ถึงเวลานี้แล้วอาจารย์ ทำมาให้ดูนะคะคือ3สูตรเลยจะชนแค่เลข0ตัวเดียวนะคะคือเลขนี้นะคะ ถ้าเลข0ตัวเดียวเนี่ยในแต้มก็จะมีตรงนี้นะคะก็คือ19ในแต้ม10นะคะ9อาจารย์ไม่ชอบนะคะเอาตัดออกไป28นะคะแต้ม0ก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะแต่เป็นเลขมงคลนะเป็นเลขมงคล2นี่ของอาจารย์ มันก็ติดดับนะคะติดดับด้วยนะคะแต่แต้มได้นะคะใครจะจัดก็ต้องจัดไว้นะคะอย่างที่อาจารย์บอกไว้ว่าเป็นมงคลนะคะ ต่อมานะคะ46นะคะ เลข6นี่นะคะ ไม่ชอบนะคะก็ตัดออกไปแต้ม0 55นี่ก็เจอดับนะคะแล้วก็00นี่ก็มายากนะคะท่านผู้ชมนะ ถ้ามันออกก็ต้องยอมนะคะ ยอมนะคะเพราะฉะนั้นณเวลานี้นะคะอาจารย์จะชอบนะคะที่ตัวนี้นะคะ3ตัวนี้นะคะ นี่ตัวนี้ก็คือถึงดับแต่ก็เป็นมงคลก็เป็นกันนะคะตัว2นี่มีเวลาจะทำให้ดูนะคะ37นี่นะคะ ก็ชอบแค่นี้นะคะชอบแต้ม0นี่นะคะ อย่างนี้นะคะที่อาจารย์ใส่ดาวไว้ให้นี่ก็คือ37นะคะ ส่วนสำหรับตรงนี้นะคะที่เด่นๆก็มี3 7นะคะแล้วก็8นี่ที่ตัวชนนะอันนี้ชน2ก็ไม่มีด้วยนะคะท่านผู้ชมนะ2ไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นก็จะคู่นี้นะคะท่านผู้ชมนะคะ ไปจัดหาไว้นะคะ37นะก็กลับตัวด้วยนะคะ3 7 2 7อะไรเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ บนก็จะไปเด่นที่27 72ล่างก็37 73นะคะเหมือนงวดที่แล้วนะคะ เห็นไหมคะงวดที่แล้วบนอาจารย์เขียนให้นะ อะไรคะ17ใช่ไหมคะข้าง17ก็ต้องสมมติถ้าเรากลับก็จะเป็น71อย่างนี้ฮะแล้วก็ล่างก็16นี้ใช่ไหมคะ61ใช่ไหม ก็ใกล้ๆกันและอันนี้มันจะแปลกเลยนะคะถ้าจะเป็นบนนะคะ บนสำหรับงวดนี้ถ้าเป็น27นี่ค่ะนะ72นะถ้าล่างก็จะเป็น37 73นะคะมันนะคะมันก็ เป็นไปได้นะคะท่านผู้ชมนะมันก็มีสิทธิ์เป็นไปได้นะคะอันนี้มันออกไปแล้วนะคะออกไปแล้วอันนี้รอผลอยู่สำหรับงวดนี้นี่นะคะอาจารย์ทำให้ดูเฉยๆตามนี้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นแต้มอาจารย์วางให้หมดทีเดียวเลยนะคะ3สูตรนะคะใครจะเลือกสูตรที่1ที่2ที่3ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ